สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮฮะคลิปนี้พบกันอีกครั้งในเกม War Robot นะครับผม ซึ่งครั้งนี้เราจะพูดถึง ห้า หุ่นยนต์ฮะที่สามารถสร้างความรำคาญ สร้างความปั่นป่วนให้กับคู่ต่อสู้ได้ดีที่สุดในช่วงนี้เลย หรือในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ห้า ตัวนี้บอกได้เลยว่า สร้างความรำคาญและความปั่นป่วนได้อย่างแน่นอน เจอเข้าไปเนี่ยหัวร้อนแน่ ตัวแรกครับผม เอ่อแต่ย้ำอีกทีนะฮะว่าไม่ได้เป็นการจัดอันดับแต่อย่างใดนะ ไม่ได้จัดอันดับนะ ก็เอามาเล่นแบบว่าตัวไหนน่าสร้างความรำคาญก็นำมาเล่นให้เพื่อนรับชมเลย ไปลุยกันต่อนะครับ เราพูดถึงตัวแรกครับผมสกายลอสฮะสกายลอสก่อนเลยนี่บอกได้เลยกลายเป็นลูกบอลโคตรถึกโคตรทนครับ ติดปืนถึงสามกระบอกหนักกลางเบากันเลยนะ รับรองเลยว่าสร้างความปั่นป่วนเล่นได้ทั้งการยึดจุดสัญญาณ สร้างความวุ่นวายให้คู่ต่อสู้นั้นระแวง แถมเผลอเมื่อไหร่ kill ได้ด้วย ตัวที่สองครับเราหน้า โอ้โห หุ่นเก่าใช้โคตรดีนะครับ กี่ยุคกี่สมัยก็ยังใช้ได้ มากับ skill ขั้นเทพฮะ สามารถ warp ได้ถึงสามครั้งนะทุกคน รวม skill คนขับด้วยนะครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นจะ kill ก็ลำบากนะครับ ต้องคอยระวังเจ้าตัวนี้ตลอดเวลาเลย มาพร้อมกับปืนขนาดกลางสามกระบอกเลยทุกคน รุนแรงแน่นอนครับสำหรับเจ้า เอ่อลาวาน่า ตัวที่สามครับ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะ สายแท้งครับ ในในตำนานนะ ปัจจุบันเล่นได้นะทุกคนนะครับ โดน nerf โดนอะไรไปสารพัด เพราะความแข็งแกร่งดุดันของมันนั่นเอง เจ้าแองเกิลฮะ มาพร้อมกับปืนถึงสี่กระบอกครับ ขนาดเบาสาม ขนาดหนักหนึ่งนะฮะ skill ของมันก็คือติด effect blind ครับ เดี๋ยวก็ติด skill เดี๋ยวก็ใช้ skill นะ คู่ต่อสู้ไม่สามารถโจมตีได้ แถมตัวเองมองอะไรไม่เห็นอีกตั้งหาก โอ้โห เจอเข้าไปนี่หัวร้อนนะครับ ตัวที่สี่ครับ แมงป่องฮะ หรือสกอร์เปียนของเรานะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ทุกคนต้องรู้จักครับ warp ไปที่ไหนนะครับศัตรูมักจะไม่รอด แต่ตอนที่ผมเล่นนั้นอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะทุกคนแล้วแต่จังหวะนะครับอ่ะก็พูดไปก่อนนะครับ มาพร้อมกับปืนสามกระบอกครับ กลางสองหนักหนึ่งนะครับ skill ก็คือ warp ไปอยู่ด้านหลังคู่ต่อสู้ครับ แล้วทำการสังหารอย่างเหี้ยมโหดนะตัวนี้บอกได้เลย เข้าถูกจังหวะมีแต่ตายกับตายเท่านั้นนะครับ ตัวต่อไปฮะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ หุ่นยนต์ใหม่ล่าสุดครับ นั่นก็คือเจ้าเฉินโล นี่ก็คือได้พลังของแมงป่องเข้ามาเสริมครับ สามารถ warp ไปอยู่ด้านหลังศัตรูได้ถึงกี่ครั้งเนี่ย นับก่อนลืมสามครั้งครับนะ และสุดท้ายยังจะ warp กลับบ้านได้อีกต่างหาก พร้อมกับโล่เหลืองคอยคุ้มกันกายครับ เวลาที่ warp ไปหาคู่ต่อสู้ โอ้โห งานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเจ้าตัวนี้ครับ ยิ่งกว่านินจาซะอีกนะ แมงปอของเราครับ มาพร้อมกับปืนสามกระบอกฮะ ขนาดกลางสองหนักหนึ่งบอกได้เลยรุนแรงเหลือเกินครับ ตัวนี้ยิ่งได้ปืนช็อตไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายนะครับ รับรองเลยว่าคู่ต่อสู้เจอเข้าไปเนี่ย ถึงก็ต้องหัวร้อนแล้วก็แบบไม่อยากจะเล่นกับเราแน่นอนนะเพราะผมเคยลงทีไรก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครเล่นกับผมนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรหนีออกกันหมดเลยตัวสุดท้ายนะครับว่าจะไม่แถมแล้วแต่แถมซะหน่อยเทพของเราฮะโลกิ นะครับหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวดูเทพโลกิหน่อยนี่ครับแถมให้ตัวนะคือเทพโลกิโอ้โหตัวนี้ก็เป็นหุ่นเก่าที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะจุดเด่นเลยก็คือการพลางตัวแบบไม่จำกัดนะครับมีความเร็วสามารถยึดจุดสัญญาณได้และปัจจุบันได้ปืนช็อตไฟฟ้าเข้าไปนี่ สามารถแอบฆ่าคนได้ด้วยเพราะฉะนั้น โลกิเป็นหุ่นที่น่าจับตามองแล้วก็สร้างความปั่นป่วนในช่วงท้ายเกมอย่างมากๆเลยนะทุกคนโอ้นะครับมาพร้อมกับปืนขนาดเล็กนะครับสามกระบอก เห็นเล็กๆน้อยๆแบบนี้อย่าได้เผลอ เพราะว่าถ้าเจออาจตายไม่รู้ตัวนะครับผมโอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นหุ่นที่ นะครับสร้างความรำคาญแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับคู่ต่อสู้และแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าไอ้สี่ห้าตัวที่พูดถึงมานี้มันจะสร้างความรำคาญและปั่นป่วนขนาดไหนไปลุยกันเลยครับผม อ่ะนะครับผมเรียบร้อยฮะเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงสกายลอสเป็นตัวแรกครับสกายลอสเนี่ยมันสร้างความปั่นป่วนให้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างแน่นอนนะเมื่อตอนเป็นลูกบอลเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันถึกมากๆเลยเราจะใช้ยึดจุดสัญญาณหรือ แบบเวลาวิ่งไปแทงให้คู่ต่อสู้เนี่ยสบายมากๆนะแถมยังชนยังดันได้นะครับคนที่เล่นสกายลอสอยู่แล้วเนี่ยทราบดีนะทุกคนอันนี้ภาพก็ประกอบให้เพื่อนได้รับชมนะนี่อันนี้บวกกับนี่เลยลุกนะครับก็คือไม่ใช่ว่าบวกหรอกก็ลุกลงมาเนี่ยยิงใส่อ่ะเพื่อนๆสังเกตดูได้เลยว่าเลือดจะยุบน้อยมากๆนะครับ ก็ มีเวลาให้เราเดินหนีได้สบายๆครับจุดอ่อนของเจ้าสกายลอสนั้นนะครับมีอยู่อย่างเดียวเฮ้ยเมื่อกี้วิ่งผ่านคู่ต่อสู้แล้วตายเลยครับนั่นนั้นคือตายเพราะโดนนะทุกคน เดี๋ยวหลายคนเห็นแล้วแปลกใจอ้าวพี่เมื่อกี้แค่พี่แค่วิ่งผ่านตายเลยเหรอไม่ใช่ฮะ เลือดเขาเหลือน้อยนะแล้วก็โดรนของเรานั้นสร้าง damage นะครับนี่อีกช็อตหนึ่งครับ ใช้ปืนไฟฟ้ายิงแบบง่ายๆ นะครับสำหรับเจ้าสกายลอสจุดอ่อนสกายลอสนั้นมีอย่างเดียวครับผมก็คือ เอ่อ ถ้าโดนล็อกขานะนะครับถ้าโดนล็อกขาแล้วก็ตอนเปิดตอนเปิดโหมดโจมตีครับ ก็จะทำให้สกายลอสนั้น บางลงนิดนึงนะครับเพราะถึงจะมีโล่เหลืองก็เถอะแต่จะทำให้ตายในช่วงนั้นง่ายมากนะครับ ต่อไปฮะเป็นเจ้าแมงป่องหรือเจ้าสกอร์เปียนครับสกอร์เปียนนั้นผมหาภาพดีๆค่อนข้างยากมากเลยนะเพราะเวลาเล่นเนี่ยของผมมันลีกสูงนะครับเจอแต่หุ่นที่แข็งแกร่งเนาะแล้วก็เจอแต่ปืนช็อตไฟฟ้าก็นำภาพประกอบแบบง่ายๆให้เพื่อนดูแล้วกันมันสามารถ warp ไปอยู่ด้านหลังคู่ต่อสู้ครับนะถ้าไม่เจอใครนะครับเราจะกดกลับบ้านได้เลยทันทีก็ได้หรือจะยุดสัญญาณก่อนหรือจะทำอะไรก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับจุดต่างระหว่างเจ้าสกอร์เปียนนะครับกับเจ้าเฉินโหลก็คือ เชิญโลนั้นไม่สามารถ warp กลับบ้านได้ตามใจนึกนะทุกคนต้องรอให้หมด skill ก่อน แต่แมงป่องนั้นสามารถ ที่จะกลับบ้านได้เลยนะครับตามที่เราต้องการนะเวลาที่เรา warp ไปหาคู่ต่อสู้จึงเป็นข้อดี นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ skill cooldown นานมากนะครับ แล้วแมงป่องค่อนข้างบางนะครับผม นี่เลย เป็นหุ่นที่สร้างความปั่นป่วนแน่นอนฮะต้องเลือกศัตรูที่ค่อนข้างบางนะครับแล้วเราเข้าไปโจมตีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมอย่างเงี้ยครับปุ๊บ นะครับ ไม่ได้บางขนาดนั้นแต่นี่โดนไททันยิงครับผมเรียบร้อย เรามาต่อกันที่เทพโลกิครับผมเทพโลกิของเรานั้นก็เป็นหุ่นที่เขาเรียกว่าสายยึดจุดโดยกำเนิดนะเพราะว่ามีการพลางตัวที่ค่อนข้างสุดยอดฮะพลางตัวได้ตามที่เราต้องการกันเลยทีเดียววิ่งไปไหนมาไหนนั้นสมัยก่อนปลอดภัยเป็นอย่างดีครับไม่มีใครสามารถที่จะยิงได้เนาะเพราะว่าจับเป้าหมายไม่ได้แต่ปัจจุบันครับโลกิก็อยู่ลำบากนิดนึงนะนะครับตั้งแต่มีโดรนเปิดตานะครับยังไม่พอมีโมดูลเปิดตา นะครับโมดูลเปิดตานั้น มีมานานแล้วนะครับก็ยังอยู่พออยู่ได้แต่พอเจอโมเขาเรียกว่าโดรนนะครับผมโดรนเปิดตาเจ้าเอ่อเจ้าซีเกอร์นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่มากับเจ้าเดกอนทำให้พอวิ่งเข้าระยะปุ๊บนะครับ ทำระบบการพรางตัวของเจ้าโลกิก็ไม่ทำงานนะทุกคนก็คือมันทำงานนั่นแหละแต่ศัตรูมองเห็นนะครับ ศัตรูจะมองเห็นได้นะครับ เฉพาะคนที่ใส่โดรนนะครับก็จะมองเห็นแต่ศัตรูคนอื่นก็ยังไม่เห็นเราเหมือนเดิมแต่เท่านั้นก็ทำให้โลกินั้นอยู่ยากแล้วนะเพราะเดกอนตัวเดียวติดปืนถึงหกกระบอกครับมันยิงแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วนะครับ และแถมยังมี skill โหดๆอย่างพวกแพะนะครับ skill เอ่อระเบิดต่างๆนะครับเพราะว่าโลกินั้นพลางตัวอย่างเดียวฮะไม่ได้มีระบบป้องกันใดๆนะเลือดก็น้อย นะครับแต่ปัจจุบันก็มีปืนครับหลายๆกระบอกเข้ามาเอื้อกับเจ้าโลกิฮะ นะครับวิ่งไปอยู่ด้านหลังครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นเบี่ยงเบนความสนใจนะครับไม่สนใจโลกิก็สามารถที่จะใช้ปืนที่ติดตั้งมา ยิงจนตายได้เช่นเดียวกันนะนั่นก็แล้วแต่จังหวะครับแล้วต้องดูให้ดีนะครับว่า เราจะสู้หรือเราจะเล่นถอยนะครับอะไรประมาณนี้สำหรับเจ้าโลกิ นะครับก็มีประมาณนี้เนาะนะครับภาพนี้ก็วิ่งยึดจุดสัญญาณให้ดูเนาะแล้วก็เรียบร้อยฮะโอ้โหจังหวะนี้โดนล็อกขาจนได้นะทุกคนเนี่ยแบบนี้เลยแตก ตัวต่อไปครับผมนะเป็นเทพสายแท้งอีกหนึ่งตัวนะก็คือเจ้าแองเกิลครับ แองเกิลนั้นประวัติความเป็นมาก็โชคโชนนะเป็นหุ่นสายโหดจนต้องโดน nerf แล้ว nerf อีกหลายรอบครับไม่ว่าจะเป็นค่าของเกราะ นะครับเอ้ยค่าของความเร็วนะครับค่าของเลือดนะครับ ก็โดน nerf กันไปต่างๆนานาเนาะปัจจุบันครับแองเกิลก็ยังมีคนนำมาเล่นอยู่ในลีกสูงๆนะครับ เพราะในลีกสิงห์ลีกอะไรพวกนี้ก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผมก็ยังใช้เล่นอยู่เพราะว่า skill นั้น นะครับมันดีมากๆนะครับส่งผลให้คู่ต่อสู้ที่อยู่ในวงนะครับตอนช่วงท้าย ไม่สามารถมองเห็นศัตรูคนอื่นได้คือ effect blind นั่นเองนะตาบอดครับ นะและตัวเองก็ไม่โดนความสามารถ เออไม่ใช่สิไม่โดนโจมตีด้วยนะเมื่อเปิดความสามารถนะครับ แบบนี้เลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับ แหม แล้วเราก็ warp ไปต่อครับ ง่ายๆนะสำหรับเจ้าแองเกิลเล่นดีสนุกแน่นอนครับ คิวคู่ต่อสู้ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสายแท้งสาย fighter ได้เลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีหุ่นตัวนี้ก็สามารถผลิตนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้ในอนาคตนะ นะครับ ใช้ทำภารกิจได้อะไรได้สบายๆนี่ฮะคิวได้ด้วยเออสวยๆเลยนะถ้าเลือดน้อยๆนี่อย่าบวกกับ เด็ดขาดนะ นะครับอย่าบวกกับเจ้าแองเกิลเด็ดขาดนะครับอันนี้ผมก็เล่นให้เพื่อนได้รับชมเพียงเป็นแค่ภาพประกอบเท่านั้นนะ นี่ครับคิวได้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ ไม่ใช่ปัญหา ฟึบฟึบ อือหือโดนบี้นะครับเออเรียบร้อยโดนช็อตครับผมแตก นะตัวต่อไปครับผมนะต่อเนื่องกันเลยครับเกมนี้ นะครับ เฉินโหลครับผมเฉินโหลนี่เป็นหุ่นใหม่ล่าสุดครับมาพร้อมกับปืนไฟฟ้าถึงสามกระบอกขนาดกลางสองขนาดหนักหนึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้ตัวป่วนของจริงครับวาร์ปไปที่ไหนตายที่นั่นแน่นอนครับไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับ และสามารถวาร์ปต่อเนื่องไปอยู่ด้านหลังศัตรูนะครับตัวต่อไปได้เลย นะครับแบบนี้หนึ่งตัวครับผมคิวสวยๆและเลือดน้อยๆแบบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ตัวเท่ากันโดนปืนช็อตไฟฟ้าอย่างแน่นอนนะครับถ้าอยู่ในรัศมี ตายกันแบบรัวๆเลยทุกคน กว่าจะเอาเจ้าเฉินโหลลงได้เนี่ยนะครับคู่ต่อสู้ก็ต้องเสียชีวิตไปหลายคนครับ เสียหุ่นยนต์ไปหลายตัวครับเนี่ยครับตอนนี้ครับ พอหมด skill ปุ๊บก็กลับบ้านเป็นอะไรที่ทำให้คู่ต่อสู้นั้นหัวร้อนเป็นอย่างมากเพื่อนๆสังเกตดูได้ครับเกมนี้คู่ต่อสู้ แทบจะไม่ลงตัวแล้วเหลือสามคนครับเพิ่งเริ่มมาได้ไม่นานนะ นะครับ เหลือสามคนแล้วฝั่งเราก็บุกเอาบุกเอาแบบนี้ครับกดดันอย่างหนักนะ พอเข้าระยะเราก็วาร์ปไปครับแบบนี้เลย นะครับ ปืนก็แรงครับ skill ก็ดี บอกได้เลยว่าเทพจัดนะครับสำหรับเจ้าเฉินโลตอนนี้ แต่จุดอ่อนของเจ้าเฉินโลนั้นก็อย่างที่บอกฮะถ้า warp ไปแล้วไม่มีคู่ต่อสู้ warp ต่อนี่คือกลับบ้านไม่ได้นะ นั่นคือจุดตายของเจ้าเฉินโลเลย นะครับถึงจะมีโล่เหลืองป้องกันแต่โล่เหลืองนั้นก็ไม่ได้แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นะ นะครับและเลือดเองก็ไม่ได้เยอะนะครับจึงเป็นหุ่นที่ค่อนข้างบอบบาง นะครับ ถ้าศัตรูอยู่เป็นกลุ่มเสียท่าเฉินโหลแน่แต่ถ้าศัตรูอยู่ระยะห่างกันไปแล้วก็ อาจจะมีโอกาสจัดการเจ้าเฉินโหลได้ง่ายครับ ถ้าเฉินโหลวับไปแล้วไม่สามารถวัดไปไหนต่อได้นี่ จบแน่นอนครับฟึบแต่ตอนนี้ครับคิวรัวๆ เรียบร้อยครับ คิวมันแบบยาวๆเลยนะนี่ครับเรียบร้อยโดนระเบิดตายคู่ฮะ <laughs> นะครับอันนี้โดนระเบิดตายคู่ตัวต่อไปครับผมนะ เป็นใครไปไม่ได้ครับเหล่าวน่า นะครับเจ้าช้างเหล่าวน่าครับหุ่นเก่าบอกได้เลยว่าเป็นหุ่น เขาจะเรียกว่า meta ได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะสำหรับผมเองเนี่ยผมยกให้มันเป็นหุ่นที่ใช้งานได้ตลอดกาลนะนะครับไม่ว่าจะเจอศัตรูแบบไหนเราน่ารับได้หมดครับ เพราะว่าเป็น skill ที่ล้างทุกสิ่งอย่างนะเวลาเราหน้าเปิดใช้ skill ความสามารถปุ๊บเนี่ยล้างแม้กระทั่งล็อกดาวน์ล้างแม้กระทั่ง อี เอ็ม พี นะครับล้างทุกสิ่งอย่างออกจากตัวนะครับ สามารถเดินเกมได้ต่อเลย แล้วมีปืนขนาดกลางถึงสามกระบอก นะครับก็เรียกได้ว่าโจมตีได้อย่างรุนแรง นะครับ แบบนี้เลยนะแต่เกมนี้ก็อาจจะเห็นภาพน้อยหน่อยเพราะว่าเกมเรานำอยู่นะครับไม่รู้กระสุนใครต่อกระสุนใครยิงกันบึ้มบั้มเลยนะ อือหือนี่ครับ ขึ้นรัวๆถ้าเราไม่ได้ kill เราก็ได้ assist ครับครั้งนี้ผมติดปืน ultimate มาด้วยนะครับก็อาจจะแรงหน่อย นะครับ บึ้ม แบบนี้เลย แป๊บ สวยๆกันเลยครับผมจังหวะการเล่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ของเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโอ้โหดูยิงครับนี่ฮะ อือหือ นะครับประมาณนี้เลยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับ ห้าหุ่นยนต์นะครับแถมให้มาตัวเป็นหกหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับภาคไปก็ลืมนะครับก็ทำให้ศัตรูนั้นหัวร้อนแน่นอนครับและเราก็เล่นเกมได้อย่างสนุกนะถ้ามีหุ่นจำพวกนี้อยู่ในตัวสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะครับหวังว่าคงจะมอบความบันเทิงให้ไม่มากก็น้อยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผม